น้ำมีค่ะเยอะแยะเลยค่ะ ขนมค่ะวันถึงสนามหลวงค่ะกินก่อนค่ะ
ขนมค่ะ
ขนมค่ะ
แจกไปค่ะไปเองจะไปกินเองเหรอ
หมดแล้วค่ะ พี่คะขอถุงได้ไหมคะขอได้ค่ะ ถุงค่ะถุงค่ะถุงฟรี ถุงฟรีก็มี ขนมลูก ถุงฟรีก็มีค่ะไว้ครอบครัว
สไตล์
ยูโรค่ะยูโร มีแจกวะเนี่ยไม่แจกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปขึ้นรถเมล์ไป รถติดๆเนี่ยวะเดี๋ยวจะเดินแจกแล้ว มาใครยังไม่กล้าหาได้บ้างเนี่ยมา
นี่วันนี้
แจกฟรีกันเลยกันแจกฟรีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขนมค่ะ โรตีกรอบอร่อยอร่อยนะคะแจกฟรีเลยค่ะ ขนมแจกฟรีนะคะ แจกฟรีค่ะ
ไปหาพ่อแวะกินข้าวก่อนครับ
โรตีเองกรอบอร่อยอร่อยแจกฟรีนะคะแจกฟรีนะคะ
ไอ้
ขนมแจกฟรีนะคะรับได้นะคะทำใหม่สดสดร้อนๆนะคะ โรตีกรอบแจกฟรีนะคะน้ำมีนะคะ สนใจไหมคะเอาไว้กินตอนเดิน
ไอ้เจ้าระวังรถระวังล้อ ระวังล้อรถ
แจกฟรีนะคะ ก้าวเร็วๆก้าวเร็วๆ แจกฟรีนะคะ ช่วยช่วยช่วย
ทุกอย่างครับ ไปหาพ่อแวะกินขนมก่อนครับ ฟรี
รอรถเมล์รอรถเมล์ รถเมล์เร็ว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 
รถเมล์ด้วยเอาไว้เอาไว้ เร็วเร็ววิ่งไปดิลูก
แจกฟรีครับ
หมดอ่ะ ไม่กลัวเลย
แจกอยู่ แจกฟรีครับ แจกฟรีไม่เอา10 บาทครับ
กันแม่ลูก ข้างหลังด้วย